ช่วยย่าจัดของเหรอ เอาเลย เอาเลย ช่วยย่าจัดของ จัดไอติมค่ะ
เอามาถ่ายรูป
อืม เออ
โน
เออ
เดีย
เออ ไอติมย่าไปละเอออาจัดของก่อน จัดของก่อน อ่าอ่ะจัดของไปจ้ะ
แต่ลำแต่ไอติม
จัดของไปจ้ะ
อืม อืม
อืม จัดของไปค่ะ อืม
จัดได้ลูก
อืม
จัดได้
อ้าว
อืมพูดเอาลูกพูดอ่ะพูดอ่ะไปเอาไป
อืมก็ช่วยย่าจัดของไปสิ อืม อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
มาจัดแล้วเหรอ มาจัดของแล้วเหรอ
จะอุ้มนะประเดี๋ยวเนี่ยจะให้เราอุ้มผ่อในนี่นะประเดี๋ยวเนี่ยเออ
หื เออเอออยากดูข้างในนั่นแหละ
เดี๋ยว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 ย่า
อยากดูข้างในเนี่ยอ่ะอ่ะจะดูจะดู
เดี๋ยวย่า เออจะดูในตู้
อืม จะดู
จะดู
อ่ะอยากดู
ยำห้องกินมาจ้างเตือนนะพวก มีส่วนร่วมเนี่ย มาห้องกินจ้างนี่ไอติมหมดตู้เนี่ย
อ่า อ่ะอยากดูอยากดูเร็วเร็วเขาอยากเห็นแล้วเร็วเร็ว
มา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 
อ่ะเร็ว
อุ้ยมันจะอุ้มเฮาแหมก่อน
โอ้ย
<laughs> นี่
เนี่ยแหละเนี่ยแหละอ่ะแล้วจ่ายละฮะ
เอามาเอาขึ้นมาเปีย
แล้วจ่ายละอ่าอยากเห็นอยากเห็นไอติมไง
อืม
อยากเห็นไอติมอ่ะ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 
เอายัง
อ่ะเอาไปช่วยย่าจัดอ่ะ อ่ะอ่ะช่วยย่าจัด อ่ะจัดก่อนจัดก่อน
จัดจัดจัด
จัดไปสิ จัดสิ
จัดสิ จัดไอติมก่อน
อืม อ่ะจัดไปดิ
ไอติมหมดก็ไม่มีใครเอาขึ้นอีกอะ ไม่รู้เรื่องเหรอว่าไอติมมีอยู่อีกอะ
เอาบัดช่วยย่าจัดแล้วเหรอ
เออ
อ่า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 อยากช่วยอยากช่วยอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ช่วยป่ะน่ะ จะช่วยหรือเปล่า
อืม
อ่าอ่าอ่าช่วยเอาไว้ที่เก่า
อืม อืม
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 อยากเห็นแหละ
อืม อืม อืม
คืออยากเห็น
อืมให้หันก่อน
แค่เนี้ยอ่าอยากเห็นแค่สุน
ให้หัน
แค่สุนแค่นี้แหละอืม
อืม
สนุก
โอ้
<laughs>
โอ
อื้
ได้แล้ว
ม ได้ละอันหนึ่ง
เนี่ย
อ่า ได้ละหนึ่งอัน อืม ก็แค่นี้แหละ แค่อยากเห็น แค่อยากเห็น แค่อยากเห็นเธอ เธออ่ะอ่ะอ่ะช่วยช่วยช่วย ช่วยจะได้ก่อน
เนี่ย
แค่เนี้ย